แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ถึงคิวเด็กเล็กรับเยียวยาคนละ 2,000 บาท เริ่มจ่าย 1-15 พฤศจิกายนนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อัปเดตจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แจ้งการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือสพด.สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบท.เริ่มจ่ายวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2564 จำนวน 2,000 บาท เด็กที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจะต้องมีรายชื่ออยู่ในระบบ LEC นะคะ คิวเด็กเล็กรับเยียวยา 1-15 พฤศจิกายนนี้ เด็กไร้สัญชาติจะต้องมีเลขบัตรประจำตัว 13 หลักที่ทางราชการออกให้ถูกกฎหมาย และมีระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาท้องถิ่น LEC จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของนักเรียน หรือผู้ปกครองของธนาคารกรุงไทยก่อน จากนั้นจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารอื่นๆภายใน 3-7 วันทำการตามลำดับกรณีที่ไม่มีบัญชีเงินฝากนะคะ หรือไม่สามารถเปิดบัญชีได้ จ่ายเป็นเงินสดแทน โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทย ผ่านระบบ KTB Corporate Online สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออบต.เทศบาล อบจ.นะคะ โดยคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อเร็วๆนี้ได้อนุมัติกรอบวงเงิน 1,320 ล้านบาทภายใต้พระราชกำหนดเงินกู้เพิ่มเติม พุทธศักราช 2564 แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อใช้ในโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 660,318 คนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.รวม 18,540 แห่ง ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยจ่ายเป็นเงินเยียวยาลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด -19 รายละ 2,000 บาทต่อคนนะคะ จะทำให้กลุ่มเป้าหมายของโครงการที่อยู่ในการรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพิ่มขึ้นเป็น 1,389,722 คน